กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องสาวครูบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย มื้อนี้หลังจากที่ว่าเราเบิ่งในวัดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาเบิ่งข้างๆวัด หลังจากที่ว่าสาวครูเลาะพญานาคที่ว่าตัวใหญ่ๆลงมาฮอดนี่แล้วก็ เราก็มาเบิ่งพระใหญ่ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย คิดว่าอยู่ทางในใหญ่มาเบิ่งอยู่ทางนอกก็ใหญ่ใหญ่แรงนั้นก็มีเจ้าแม่กวนอิมแม่นบ่พี่น้อง โตวัดเพิ่นหั้นบ่ได้แม่นว่าอยู่แต่ท่อเบื้องนั้นเนาะ หลายๆคนก็ เพิ่นมาท่องเที่ยวพี่น้องมาขอพร ทางพื้นเพิ่นเอิ้นว่าถ้ำนาคาเด้อพี่น้อง นะเพิ่นเอิ้นว่าถ้ำนาคาอยู่ทางลุ่มโอ้ ตามที่เพิ่นบอกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อเราเข้าไปลอดซ้ายขวาได้เพิ่นว่าแต่ว่าเราสิมาเบิ่งแคมก่อน เรามาเบิ่งเราขึ้นมาทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาทางเทิงเพิ่นก็ปั้นพระไว้ เพิ่นก็ปั้นพระไว้บักหลายหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เราก็ขึ้นมาทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ปั้นพระไว้ อันนั้นพระนอนเด้อที่เราเห็นตอนนั้นเด้อเราแนมเบิ่งว่าเพิ่นหาก็ก่อสร้าง ความใหญ่พี่น้องมาขอพร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ ปกปักคุ้มครองลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อว่า เป็นบุญวาสนาเนาะที่ว่าเราได้มา สองปากทางขึ้นเพิ่นก็ปั้นนาคพี่น้อง นี่เด้เพิ่นก็ปั้นนาคเนาะพี่น้องเนาะเจ้าแม่กวนอิมอยู่เบื้องนั้น ค่ะพี่น้องเราลงไปเบิ่งถ้ำ ถ้ำปูนาคา ถ้ำปูนาคาเราก็เข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งปวงเด้อพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าถ้ำนาคา เราก็มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราเอิ้นว่าอยู่กองเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ปั้นพญานาคนี่ ตอนทำอิฐก็บ่คิดว่าสิแบบ อลังการเด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้เพิ่นคือสิปั้นเอา อาจสิมืดๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วลงมาก็ไปอยุธยาก็ได้เพราะพรุ่งนี้ วันเสาร์น่าจะเข้าเมืองง่ายสะดวกกว่า
เพิ่นก็เฮ็ดได้อลังการเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ได้ ลงมาแล้วก็ติดตอนธรรมดาที่อยุธยาเนี่ยสะดวกกว่า เพราะพรุ่งนี้วันเสาร์มันไม่มีปัญหาอะไรถ้า ถ้าเลื่อน ไปทางไหน
อืม เพิ่นก็มีรูปแต่กี้พร้อมได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่รู้อีหลีประวัติความเป็นมานะ แต่เพิ่นก็จำลองแบบ จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพิ่นก็มีป้ายติดบอกเราข้างในเด้อพี่น้องเอ้ยว่าอั่น พระใดพระใดแบบนี้หั้นนะพี่น้อง คือหยังแบบนี้เพิ่นก็บอกเราละเอียดอยู่ดอกพี่น้อง อันนี้เนาะเพิ่นเอิ้นว่าบาดาลนะ เพิ่นจำลองฮอดว่ามีลูกแก้วเด้อพี่น้องเอ้ยแบบยิบยับยิบยับ เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะเพิ่นแสดงในละครเด้ แล้วก็มีคล้ายๆคือกระบองหั้นเด้พี่น้องเวลาเราเข้าถ้ำเพิ่นก็ไต่กระบองคือแต่กี้ เพิ่นก็จำลองแล้วก็มีหยัง หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่า มีพญานาคอันนี้ก็ เราลงหลุมลงหลุมก็เย็นเด้อพี่น้องเอ้ยเราก็ขึ้นมาเนาะอันนี้เพิ่นว่า ตามที่เพิ่นเปิดนั่น สิว่าได้ว่าวิทยุไว้ว่าเพิ่นให้เราน่ะลอด แล้วก็ ขอพรหั้นนะพี่น้อง ก็แล้วแต่เราแต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็บูชาประมาณ20 บาทนั่นแหละ20นี่พ่อปู่พญานาคมีสี ม่วงเนาะพี่น้องเนาะ กับสีเขียว ขับออกมาเบื้องนี้ติดแม่น้ำเนาะพี่น้อง ติดแม่น้ำก็มีทั้งนก ปลาพี่น้องปลา เห็นบ่ปลานะ ปลาปลาปลาพี่น้อง แล้วก็สองฝาก สองฝากพุ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็คือสิแม่นวัด มันแนมไปสมมุติอาจสิบ่แจ้งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ แต่เราก็มาเบิ่งปลาอยู่แคมๆอันนี้ก็หลายหลายเด้อพี่น้อง
ใต้ท้องพ่อปู่พญานาคนะครับจุดธูปเสร็จแล้วอย่าลืมติดผ้าป่าการลอดใต้ท้องพ่อปู่ให้เริ่มลอดตั้งแต่หางไปจนถึง
เพิ่นว่าให้
พ่อปู่สีเขียวไปจนถึงหางพ่อปู่สีม่วงตลอดการลอดด้วยยกมืออธิษฐานและท่านใด
เพิ่นว่าให้เราหั้น ลอดแต่หางเบื้องอัน สีเขียวไปถึง สีม่วงค่ะสาคูสิลอดเบิ่ง เวลาเราสิลอดเพิ่นก็ให้เราอธิษฐานเนาะพี่น้องเนาะ และคำขอของเราหั้นจะเป็นจริงเพิ่นว่าแนวนี้แหละ
ตู้
เรือข้ามฟากพี่น้อง
แบงค์ไว้แล้วนำไปเสี่ยงโชคสา
เรือข้ามฟากพี่น้อง
ลอดพญานาค
เพิ่นก็นำส่งผู้โดยสารเนาะ
เอาแบงค์อะไรก็ได้ร่ม
ฝั่งนี้อาจจะแจ้งแหน่พี่น้องเพิ่นขนทรายพี่น้อง
เอาแบงค์อะไรก็ได้ลงไปที่หางพญานาค แล้วนำไปใส่ แต่ก่อนจะใส่ตู้
นอกจากมีปลาแล้วพี่น้องเห็นบ่เรือที่ ทวีสาคูคิดว่าอันเรือนั้น เป็นเรืออันนี้ เรือที่ว่าเรือแล่นตามแบบเพิ่นหา เพิ่นสิว่าได้ว่าเที่ยวไปเที่ยวมาหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นแก่เรือ เรือลำใหญ่ๆทางหลังน่ะเห็นบ่คะ เพิ่นแก่เป็นทรายเด้อพี่น้องเด้ออันนั้นเด้อเป็นทรายเด้ออันนั้น อันนี้คือสิแม่นเรือลำน้อยนี่แม่นเรือของประชาชนที่เพิ่นขายเครื่อง ตามแม่น้ำเลยพี่น้อง เอ้ก็มีเรือ เพิ่นก็เอาขี้ทรายไปบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาขึ้นท่าใดเด้อพี่น้องเด้อ โต ดีใจที่สิได้มามาเด้อพี่น้องเด้อไผสิมาก็มา วัดก็ใหญ่แฮงแฮงบรรยากาศยามนี้ก็เย็นเย็น สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆสำหรับผู้ติดตามในการรับชมลาไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้